เต็มเต็มแถวเช่นเคยยังมีหาขีดจัดไปเลยครับผมเต็มแถวบอกว่าอีกหนึ่งตัวครับผมนะ โอ้จัดมาแล้วครับผมเงินรางวัลเมกลาสองร้อยเจ็ดเบาเบา
But hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
สวัสดีครับผมมาพอผมบาม่วงเจ้าเกล้าเจ้าเดิมครับผมนะมากับเงินทุนเก้าสิบเก้าครับผมนะมาเล่นมาจองวีสองจัดไปเลยเบ็ดเริ่มต้นที่ห้าครับผมนะ เรียบร้อยหรือเปล่าสามสิบรอบไปเลยครับผม โอ้โห อ้าวสองขีดจัดไปครับผมนะ ยังมีต่ออีกหรือเปล่าครับผมโอ้โห จัดไปเต็มๆแถวครับผมยังมีอีกหรือเปล่าสองลูกและห้าขีดเบาๆไปเลยเต็มเต็มครับผมนะตรามารุยาลูกเช่นเคยแบบมีตัวจีนมาหรือเปล่าโอ้โหตัวจีนไม่มา จัดว่าแจ่มหรือเปล่าครับผมแบบนี้เออเรียบร้อยดีผมห้าขีดจัดไปเต็มเต็มแถวตามมาด้วยสองขีดว่าไงวายหนึ่งตัวโอ้โห พันนี้เดี๋ยวผมเอายังมีซีดลุนสตาร์แคตเตอร์ครับผมนะไม่เป็นไรเรียบร้อย สามตัวว่าไงแถมอีกหนึ่งตัวก็ยังดีครับผมนะ เช็ดเฮ เรียบร้อยไปเลยครับผม โอ้โหสวยงามกับเงินรางวัลหมุนฟรีสิบรอบ โอ้ย เอาเช็ดเคจะไปสองขีดเตรียมเตรียมพอไว้สามตัวตามด้วยหาลูกสามลูกและห้าขีดเบาๆครับผมนะตามด้วยสามลูกและห้าขีดบวกไว้หนึ่งตัวเต็มเต็มแถวไปเลยครับผมนะ สวยงามไปอีกเช่นเคยกับเงินรางวัลก้อนโตร้อยยี่สิบสามบาท ไปต่อกันเลยครับผมนะอย่าหยุดครับผมนะไหลกันไปรัวๆกันไปเลยโอ้โหอาขีดว่าไง เชดขี้ยังมีสองขีดมาตรอดเนี่ยครับผมนะโอ้โหอะไรกันวะ ไม่เป็นไรผมอะไรไปต่อยังเหลืออีกหกรอบครับผม เอาห้ารอบสี่รอบไปแล้วครับผมนะโอ้โหสองขีดจัดไปเต็มเต็มแถวว่าไวหนึ่งตัวตรามาด้วยตัวจีนตรอดเนี่ยครับผมนะเรียบร้อยดีผมห้าลูกไม่มาเลยกับสาม หายไปไหนกันวะ เอาสองขีดจัดไปพอว่าอีกสองตัว สองลูกมาต่อเนื่องแบบนี้ก็เรียบร้อยดีสี่ครับผม เช็ดเค อะไรวะ อ้าวจ่ายแล้วครับผมนะโอ้โหจบชัยกันไปเลยกับเงินรางวัลรวมร้อยหกสิบสามครับผม โอ้โหเกลือ อ้าวสามลูกจัดไปได้ไงครับผมวายหนึ่งตัวตามด้วยตัวจีนและสองลูกเบาเบาครับผมนะห้าลูกจัดไปเต็มเต็มแถวบอกไวหนึ่งตัวบ้างไงโอ้โห สองขีดจัดไปพอไวหนึ่งตัวตามด้วยสองลูกเต็มเต็มแถวพอไวสองตัวเช่นเคยห้าลูกบวกสามลูกมาอีกเต็มเต็มแถวเช่นเคยผมไหลกันไปเลยกับสองลูกอีกวายหนึ่งตัวสองขีดห้าขีดวางไงจัดไปเบาๆพร้อมตัวจีนอีกเต็มเต็มแถวผมนะ เรียบร้อยกันไปอีกเช่นเคยกับเงินรางวัลก้อนโตครับผม ร้อยสิบห้าจุดเจ็ดห้าครับผมนะ โอ้โหสองขีดว่าไงจัดไปอีกสองตัวผมยังมีสองลูกบ้างอีกอีกอีกขออีกหน่อยอ่าจัดไปสามลูกเต็มเต็มแถวครับผมนะ โอ้โหตัวจีนบอกสามลูกเบาเบาครับผม อ้าวยังว่าไงครับผมนะอีกหนึ่งตัวสตราแกเตอร์โอ้ยเรียบร้อยดีครับผมนะ เช็ดเคล จัดไปผมมาหมุนฟรีสิบรอบไปเลยกับฟรีสตราปินนะผม สามลูกจัดไปเต็มเต็มแถวพอไว้สี่ตัวว่าไงห้าขีลูกและห้าขีดเต็มเต็มแถวเช่นเคยยังมีห้าขีดจัดไปเลยผมเต็มแถวบอกไว้หนึ่งตัวผมนะ โอ้จัดมาแล้วครับผมเงินรางวัลเมกลาสองร้อยเจ็ดเบาเบา มาอีกหรือเปล่าครับผมอ้าวยังมีห้าขีดจัดไปประมาณหนึ่งตัวตามมาด้วยสองขีดต่อเนื่องว่าไงแบบนี้เช็ดคลี โอ้โหอะไรวะ อ้าวเกลือเช่นเคยครับผมนะ เรียบร้อยดีเรียบร้อยสองขีดจะเป็นเดี๋ยวไปหนึ่งตัวตามด้วยตัวจีนเบาเบาครับผมนะตัวจีนว่าไงโอ้โหจบชัยกันไปเลยครับผมกับเงินรางวัลซูเปอร์เมกาหรือเปล่าโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตครับผมนะ ไหลกันไปครับผมเงียบกริบสามลูกว่าไงบวกไว้หนึ่งตัวผมตามด้วยตัวจีนเจนเคยครับผมนะ จัดไปเลยครับผมจัดมาอีกสี่เพื่อนโอ้โห เกลือ เกลือเว้ย โอ้โหตัวจีนจัดไปพอมาอีกหนึ่งตัวผมมาสามลูกและห้าขีดจัดไปว่าไงแบบนี้ โอ้โห จบใจกันไปแล้วครับผมกับเงินรางวัลรวมสามร้อยสี่สิบสี่บาท อือหืออะไรกันวะ อ้าวสองลูกว่าไงครับผมจัดไปไวหนึ่งตัวตัวจีนมาอีกไวหนึ่งตัวเช่นเคยห้าลูกบวกสี่เหลี่ยมสวยสวยกันไปเลยครับผมนะยังมีสองลูกเลยสองขีดเต็มเต็มครับผม อะไรกันครับนี่อ่ะ อ้าวยังมีสิทธิ์ลุ้นสรายาเตอร์เช่นเคยครับผมนะเกลือหรือเปล่าโอ้โหเกลือครับผมนะ อือหืออะไรกันวะ เจ็ดเคสองขีดและสองลูกบวกไว้สามตัวผมโอ้โหหมดแผงไปเลยตัวจีน ฉันไปเลยผมกับเงินรางวัลก้อนโตเช่นเคยหนึ่งร้อยหกบาทครับผม โอ้โหอะไรวะ อ้าวจัดไปเกลือ เกลืออีกแล้วครับผมนะ โอ้โหเกลือยาวๆกันไปเลยผมมาเพิ่มเบียดไปเลยผมเบียดสรีบครับผม โชว์ไปก่อนสิบรอบเบาๆ สองสองลูกยัดไปพร้อมสองขีดเต็มเต็มแถวตัวจีนมาอีกกับสองขีดเรียบร้อยดีกันไปเลยผมสองขีดยังมาตรอนเนื้อผมนะเช็ดเคสองลูกสวยสวยงามๆเต็มเต็มแถวตามด้วยหาลูกเต็มแถวเช่นเคยไหลกันไปอีกหรือเปล่าครับผมโอ้โห รับไปเลยกับเงินรางวัลก้อนโตสองร้อยห้าสิบแปดบาทครับผม เฮ็ดเกลือว่ะ โอ้โหสองขีดจานไปผมว่าอีกหนึ่งตัวสองลูกแรกตัวจีนบอกไอ้ขีดเบาเบาครับผมนะโอ้โหสามลูกเลยสองลูกไปหมดแผงเลยครับผมสองขีดจานไปเต็มเต็มแถวบอกว่าอีกหนึ่งตัวเช่นเคยเลี้ยงไหลมาต่อตัวจีนและสองขีดนะผมนะ เรียบร้อยกันไปอีกแล้ว แล้วไปเลยกับเงินรางวัลก้อนโตสองร้อยหกสิบสองครับผม เกลือยาวๆไปเลยสี่เก้าเกลือเช่นกันเลยครับผมนะ เรียบร้อยโอ้โห เช็ดเค อ้าวรอบสุดท้ายครับผมนะโอ้โหจบชัยกันไปแล้วครับผมนะจังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามม้าม่วงด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ